นะครับสารคดีเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินนะครับวันนี้เสนอตอนที่ 6 สภานายิกาสภากาชาดไทยครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย สืบต่อจากสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า เพื่อประโยชน์และความผาสุกของปวงชนชาวไทย ทรงทำนุบำรุงกิจการของสภากาชาดไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของสภากาชาดและทรงสนับสนุนให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบทุนสภากาชาดเพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ เจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทานเข็มกาชาดเป็นบำเหน็จความชอบแก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทย ผู้บริจาคอวัยวะ และผู้บริจาคโลหิต เป็นผลให้การดำเนินงานของสภากาชาดเป็นไปอย่างกว้างขวาง สนองต่อประชาชนโดยไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ ทั้งในยามปกติสุข และในยามเกิดเหตุเพศภัยต่างๆ ทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านการดูแลช่วยเหลือประชาชนผู้เจ็บไข้ได้ป่วยทรงรับผู้ป่วยที่มีฐานะยากจนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ชนบทห่างไกลและท้องถิ่นทุรกันดารทรงศึกษาสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน การประกอบอาชีพ และสภาพปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ เพื่อหาแนวทางพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎร ทั้งพระราชทรัพย์ และพระราชดำริ เพื่อขจัดปัญหาความยากจน ขาดความรู้ และโรคภัยไข้เจ็บที่บั่นทอนสุขภาพ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต ทรงมุ่งมั่นประกอบพระราชกรณียกิจโดยไม่ทรงย่อท้อ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีอาชีพการงานเลี้ยงชีวิตและครอบครัว มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถประกอบสัมมาชีพ ดูแลชีวิตและครอบครัว ไม่เพียงต่อประสบนิกรชาวไทย ยังได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยจากประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย โดยในปี 2522 ประเทศกัมพูชาตกอยู่ภายใต้สภาวะสงคราม มีผู้อพยพชาวกัมพูชาที่ลี้ภัยสงครามเข้ามายังประเทศไทย บริเวณเขาล้าน อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม และทอดพระเนตรสภาพของผู้อพยพ ซึ่งอยู่ในสภาพทุกข์ทรมานแสนสาหัส บางคนอดอาหารจนตาย อีกจำนวนมากก็กำลังอดอยากหิวโหย และมีเด็กๆเจ็บป่วยหนัก เนื่องจากการขาดอาหาร น้ำและยารักษาโรค จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภากาชาดไทย ปฏิบัติงานร่วมกับกาชาดสากลในการช่วยเหลือ และทรงอำนวยการพระราชทานความช่วยเหลือในทันทีทรงจัดส่งคณะผู้แทนพิเศษของสภากาชาดไทยและอาสากาชาดออกไปช่วยเหลือจัดหาอาหารให้กับผู้อพยพพร้อมน้ำดื่มที่สะอาดยารักษาโรคและมีพระราชสวนีให้จัดตั้งศูนย์สภากาชาดไทยที่เขาล้านขึ้นเพื่อสงเคราะห์ผู้อพยพตามหลักกาชาดด้านมนุษยธรรมโดยมีพระราชดำรัสว่า ความทุกข์ทรมานความเจ็บป่วยและเดือดร้อนแสนสาหัสนั้นไม่สามารถที่จะรอจนกว่าสถานการณ์สงบได้ ฉันเป็นสภานายิกาของสภากาชาดไทยจะนิ่งดูดายกระไรได้ นอกจากนั้นประชาชนคนไทยที่อยู่อำเภอคลองใหญ่ก็กำลังอพยพหนีกระสุนปืนใหญ่ ถ้าหากฉันไปเยี่ยมก็คงทำให้ขวัญดีขึ้นไม่ต้องอพยพหนี ฉันไปที่นั่นในฐานะหน่วยกาชาดชักธงกาชาดถ้าทหารข้าศึกเขาจะยิงแม้กระทั่งหน่วยงานที่ติดธงเครื่องหมายกาชาดก็ช่างเขาเถอะ นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงฝึกอาชีพขึ้นเพื่อสอนวิชาชีพแก่ผู้อพยพ พร้อมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่สภากาชาดไทยสำหรับนำไปปฏิบัติงานและทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์สภากาชาดไทยเขาล้านอย่างใกล้ชิด จวบจนสถานการณ์คลี่คลายจนผู้อพยพสามารถเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัย จวบจนปัจจุบันเป็นเวลา 60 ปีที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะสภานายิกาสภากาชาดไทยด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสุขภาพอนามัยของประชาชนและเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ทุกหมู่เหล่าเชื้อชาติศาสนาโดยยึดหลักมนุษยธรรม